เพิ่งจะมาดัง ทีมงานเพชรยินดีมาจัดเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ย
เปิดตัวยกที่2ครับตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินได้เปรียบ2-1นะครับผม เอาลุยแล้วก็ฝ่ายน้ำเงิน เอาละครับดุเหลือเกินครับเจ้าสุรศักดิ์ เอากระยอดในว่าไง เอาตั้งตัวได้แล้วก็ฝ่ายแดง เอาละครับคู่เอกวันนี้ 5-2 รองครับ เอาละครับ เล่งมากก็ใช่ว่าจะดีนะครับผม ซ้ายเอาแล้วครับ ยอดดนัยก็โต้บ้างครับตอนนี้ โอ้ย โอ้ยน่าจะไม่ไหวแล้วฝ่ายแดงจะนอนแล้วครับฝ่ายแดงจะนอนแล้ว โอ้ไม่เอาเลยครับ โอ้ยอะไรครับมวยอย่างนี้ครับ โอ้ยลงง่ายได้เหลือเกินครับผม โอ้โห โอเคครับลงไปอย่างง่ายได้ก็เป็นว่าฝ่ายน้ำเงินเจ้าสุรศักดิ์เป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่2เท่านั้นเองครับผม โอ้โหไม่ไหวครับมวยทรงนี้ครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับ